สวัสดีจ้า แม่เนียมมาแล้วจ้า วันนี้เรามาเจอกันในเมนู แกงคั่วหมูใส่มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็ใส่แครอทนิดนึง คั่วหมูใส่มะเขือเปราะค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วย ใบขึ้นช่ายนะคะ หลังจากเราคลุกเรียบร้อยแล้วใส่ใบขึ้นช่ายนะคะ ใช้เครื่องแกง ทำอาหารอีสานนะคะ เขามีขายสำเร็จนะคะ เราจะโขลกเองก็ได้ แต่ซื้อสำเร็จมาค่ะ อ้าว น้ำมันลงค่ะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ 2-3 ช้อนโต๊ะ หมูเราไม่เยอะนะคะ ใส่เครื่องแกงนี้ไป เอาสัก1ช้อนโต๊ะพอค่ะ 1ช้อนโต๊ะพอนะคะ น้ำมันยังไม่ร้อนดีแล้วค่ะ เอาลงไปผัดเลย ผัดเลยนะคะ อันนี้เป็นพริกแกงลาวนะคะ เขามีขายสำเร็จค่ะ ตามตลาดทั่วไปนะคะ พริกแกงมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เอาหมูลง เขาเรียกน้ำพริกแกงลาวนะคะ เอาหมูลงค่ะ อาหารง่ายๆสไตล์แม่เนียมนะคะ สไตล์แม่เนียมค่ะ เครื่องปรุงก็ง่ายๆนะคะ แล้วก็เอาแครอทลงไป มะเขือลงไป มะเขือนี่หั่นบางนะคะ มันจะได้เข้ากับเครื่องปรุงรสชาติมันจะ ได้อร่อยนะคะ เหยาะน้ำด้วยนะคะ ใส่น้ำด้วย ให้มีน้ำด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ปรุงรส ขอหยิบช้อนนิดนึง ปรุงรสนะคะ ใช้รสดีค่ะ ใช้รสดีค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ รสดีครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย ตีไป1ช้อนโต๊ะค่ะ จะได้ง่ายๆนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ซอสปรุงรส ใส่ไปค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ชิมก่อนนะคะ ชิมก่อน ไม่กินเค็มนะคะ รสชาติเอาง่ายๆเลยค่ะ เครื่องปรุงไม่เยอะค่ะ เครื่องปรุงไม่เยอะนะคะ สไตล์แม่เนียม ขาดเหลืออะไรก็เติมเลยนะคะ ใช้เครื่องปรุงไม่เยอะค่ะ แค่ซอสปรุงรสแล้วก็รสดี น้ำตาลทรายนะคะ หลังจากนั้น เนื่องจากอันนี้สุกเร็วนะคะ เพราะมะเขือนี่เราหั่นบางแล้วนะคะ เอาใบขึ้นช่ายลงเลยค่ะ ใบขึ้นช่ายลงเลย ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว แค่นี้ก็กินได้แล้วค่ะ ผ่านไปแล้ว1มื้อนะคะ มีน้ำพริกปลาร้าหรือน้ำพริกกะปิสักถ้วยก็ได้แล้วค่ะ แล้วไข่เจียวอีกสักอย่างหนึ่งก็จบแล้วในมื้อเช้าหรือมื้อไหนๆของเรานะคะ ช่วงนี้ของกินของอยู่มันแพงไปหมดเราก็ต้องประยุกต์เอานะคะ ดัดแปลงอันไหนที่เราสามารถเอาให้เราอยู่รอดนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง เจอกันใหม่ในเมนูหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแม่เนียมนะคะ แม่เนียมชอบทำอาหารง่ายๆนะคะ ง่ายๆ หาได้ง่ายๆ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ถ้าใครมีต้นมะเขืออยู่ในสวนครัวสักต้นหนึ่งก็ได้นะคะ ก็ประหยัดได้เยอะเหมือนกัน โอเคนะคะ พบกันใหม่ในเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ